ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เราอยู่เพียงใต้แสงดาวและมีความรักให้กันและกันให้เธอเป็นเขาเปรียบเธอเป็นดาวเจ้าหญิงในใจในใจฉันใช่ป่ะแล้วเขาเอาดวงดาวมาอ้างให้มันดูโรแมนติกอะไรเงี้ยเออ ถ้าอยากได้ถ้าเป็นเพลงอยากได้เลย เห็นไหม อันนี้
ตึง ตึงตึง ตึงตึง ตึงสองชึบ แล้วก็เดินขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ครูอ้ำพัชรกิจ ตึงตึง ตึง ในคืนที่ร้อนร้อนหัวใจไม่นอนสักที อืม ตึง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  ตึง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  ยากจัง
คิดถึงมากมาก
ใจไหม ยิ่งนานยิ่ง ยิ่งนานยิ่งใจไม่ดี อาจมีสักคืนที่ใจ อาจมีสักคืนที่ใจข้างในมีไฟร้อนข้างในมีไฟร้อนรน
โอเคค่ะ
ข้างในมีไฟร้อนรน
ขอบคุณนะคะ
อ๋อร้อนรน ข้างในมีไฟร้อน ร้อนรน เมื่อความรักยังวนวน เปียกฝนก็ดูเราร้อน จะไป จะไปกับแสงสี จะไปกับ ขวาซ้ายขวา จะไปกับแสงสี จะไปกับแสงสี กับปีที่สวยสวย ที่ยิ่งที่ซื้อราตรี โอ เอ็ม จี สิบแปดจุดสาม อาจมีสักคืน ใจ ข้างในมีไฟ ร้อนรน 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 จะไปกับแสงสี จะไปกับแสงสีกับ กับปีกที่สวยสวยเอาขาก่อนนะ จะไป จะไปกับแสงสี จะไปกับแสงสี จะไปกับ จะไป ไปกับแสงสี กับปีกที่สวยกับปีกกับปีกกับปีกที่สวยสวย กับปีกที่สวยสวย กับปีกที่สวยสวยกับปีกสวย กับปีกที่สวยสวย กับปีกที่กับปีกเหรอ กับปีกที่สวยสวย
อ๋อระหว่างว่าจะโดนทำโทษหรือเลิกเล่นโทรศัพท์เลิกเล่นโทรศัพท์สิครับ หา ผมเลิกเล่นเกมเลย
ขอบคุณนะคะ เอ่ม พูดอะไรดีขอบคุณทุกคนเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่โต้ง พี่โต้งอยู่ไหมเอ่ย ใช่ค่ะรักแพรวรักแพรวโหวต วี หนึ่งนะ วี หนึ่งนะหนูยังไม่อยากออกนะ
ตามไหมฮะ
ได้เลยเดี๋ยวไปหอมเดี๋ยวไปหอมเบนให้เดี๋ยวจะไป โอ้โหดูเราตอนหลับด้วยเหรอ ทำไมมาทำไมฮะ ขอบคุณนะคะโหตลอดเลย รออยู่รอเจอใช่พี่เราก็ไม่อยากรีบนะ ในพิจิตรน่าจะดีใช่ไหมคะพี่ ค่ะ คิดถึงนะคิดถึงทุกคนเลย ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย นะคะ ไม่ โอ้โห <laughs> ไม่อยากซีเรียสเลยอ่ะ ค่ะ ไม่เผลอตอนเรียนไม่เคยหลับนะจริงๆ เห็นไหมเอ่ย เห็นหรือเปล่า อ้าวเออใช่พี่เราก็ไม่อยากเจอเธอยังไม่อยากเจอนะเธอไม่รีบนะ ฝันดีนะ <laughs> คิดถึงจูนมากๆคิดถึงจูนมากๆ ชีวิตต้องป๊อป <laughs> ได้ค่ะเดี๋ยวจะไปกอดให้นะ ค่ะพี่โอเคขอบคุณนะคะ ขอให้หนูอยู่จนจบซีซั่นนะ คิดถึงจูนมากๆถิ่นประสูติพระเจ้าเสือ โอเคค่ะ จุ๊บจุ๊บนะ โอเค ขยันเต็มที่ คุยเยอะๆซ้อมๆค่ะโอเค ได้เลย ว่าไง ฝากบิวอดด้วยนะคะ คิดถึงพี่บอยคิดถึงพี่เบียร์ด้วยคิดถึงมากๆคิดถึงทุกคนเลย เราแพ้ที่พิจิตรหรอไว้จบซีซั่นก่อนได้เปล่า ไม่ได้หลับเธอไม่ได้หลับ ฝันดีนะคะ หนึ่งกับใครก็อร่อยจริงหรอ แชทเลย ขอบคุณนะคะ เห็นเปล่า <laughs> ขอบคุณนะคะ
เหลือเวลาหนึ่งนาที
ค่ะเดี๋ยว ค่ะยังไงฝากโหวตเขาด้วยนะคะ ขอให้ผ่านเนาะสาธุแล้วก็อยากอยู่ต่ออีกนานๆเลยสู้สู้สู้ตาย หนูพูดเหนือไม่เป็นน่ะ <laughs> ทีมเด็กจุกสู้ๆนะคะ ยังไงฝากโหวตให้แพรวด้วยนะคะแพรว วีหนึ่งนะฝันดี บอกฝันดีแล้วต้องโหวตนะรู้เปล่า <laughs> รักคุณแม่มากๆคิดถึงมากๆบอกคุณพ่อด้วยบอกภูมิด้วยนะ ค่ะ ภูมิฝาก ฝากโปรโมทเยอะๆนะ รักทุกคนเหมือนกันนะ
หมดเวลาของช่วง Social time ค่ะ
แป๊บนึง